เมื่อเช้าครับมีการแจ้งข่าวช่วยส่งกำลังใจให้เจ้าหน้าที่เนี่ยทำงานแข่งกับเวลาครับมีหนูน้อยวัยเจ็ดเดือนเนี่ยมีชีวิตเป็นเดิมพันโดยจะมีการปิดจุดกับรถต่างๆเปิดไฟเขียวนำขบวนผ่านแยกต่างๆนะครับเพราะว่ามีน้องเป็นเด็กชายนะครับอายุเพียงเจ็ดเดือนเท่านั้นหนักสี่กิโลกรัม โดยน้องเนี่ยป่วยด้วยโรคหัวใจครับจำเป็นที่จะต้องส่งมารักษาตัวด่วนครับที่โรงพยาบาลจุฬา โดยน้องเนี่ยเดินทางมาจากพรมแดนของหนองคายนะครับ ซึ่งขบวนรถเนี่ยที่นำส่งน้องมาใช้เส้นทางถนนมิตรภาพหนองคายครับเลี่ยงเมืองอุดรธานีถนนมิตรภาพขอนแก่นตลอดสายมุ่งหน้ากรุงเทพมหานครครับ โดยบ่ายโมงยี่สิบที่ผ่านมาเนี่ยน้องได้ถึงโรงพยาบาลจุฬาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับส่งกำลังใจให้น้องหายจากอาการป่วยด้วยครับ